ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมอยู่กับเซิร์ฟไทยเซิร์ฟหนึ่งนะครับ มีตาก็ดูเอาเซิร์ฟอะไรนะฮะ วันนี้ผมมาทำอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวก่อน <coughs> คันคอเดี๋ยว <laughs> พูดดีๆกันโอเคนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเซิร์ฟไทยเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ก็เซิร์ฟอะไรนะ มีตาก็ดูเองนะครับอ่ะวันนี้ผมจะไปทำอะไรนะฮะ วันนี้ผมนะครับวาเฟอร์นะฮะวาเฟอร์พิมพ์จุดก่อนนี่วาเฟอร์นะฮะวันนี้ผมมาตามหาพี่เบนนะฮะ BenToKung นะครับ ซึ่งใครใช้ ID กูนะฮะบอกกูด้วยนะฮะกูไปแจ้งแอดมินแล้วแอดมินไม่มาสนใจนะฮะอ่ะนี่ผมจะมาตามหาพี่เบนนะฮะไอดอนเลยเนี่ยแต่ง skin มาพร้อมนะเล่นมินิเกมก่อนดีกว่า โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ ค่อนข้างที่เหมือนเซิร์ฟอะไรบางอย่างนะฮะไม่เป็นไรเราไปเล่นกันสกายวอลเมกาด้วยโอ้โหมันคืออะไร เล่นแป๊บนะ โอ้โหนี่มันล็อบบี้คุ้นเคยนะ ครับ คุณน่าจะไม่โดนด่าเลยนะ โอ้ มีแต่เนี้ย โอ้โหมีล็อบบี้อื่นด้วยนะ เมกาเล่นเมกาแป๊บ หนึ่งคน ออกแบบ โอเคมาแล้วเริ่มใหม่อ้าวกูเคยคุ้นชินกับยศกูนะเขาไม่ได้เฉยเท่านี้ก็ได้ โอเคคนเยอะแยะนะฮะ คุ้นชินละสินะฮะ ค่อนข้างที่เล่นมาตั้งนานแล้วนะ นี่คืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน เล่นดีกว่า มีทีมกับโซโล่ไว้ผมเล่นเลยดิ โอ้ผมเล่นโซโล่ดิ โอ้โห นี่มัน map คุ้นๆมันเหมือนกับแบบอะไรนะมันเหมือนกับเซิร์ฟอะไรสักอย่างนะครับสกายอะไรวะ Hypixel หรือเปล่านะฮะ ว่า น่าจะไม่ใช่นะฮะ Hypixel น่าจะ รู้แหละ <laughs> มาเล่นกันดีกว่ามีกี่คนเนี่ย2 คนบาบอนะหูจะคนดังด้วยวีวีเว็บคุงนะฮะทำไมมันชื่อมันยาวแปลกๆวะไม่ใช่มันเถอะ <laughs> ไม่มีคนรอคนไปก่อนเด็กกันนะ4 คนแล้วนะโอ้5 คนแล้วครับ สวัสดีนะมาเริ่มแล้วสวัสดีไม่หลายรอบนะก่อน ผมจะติดสำเนียงนี้ โอ้โห มันเล่นยังไงวะทำไมไอ้นั่นมันโหดจังเลยอะ มึงแฮกหรือเปล่าเนี่ยนะ มันมีแฮกไหมครับเซิร์ฟคุณภาพนะฮะน่าจะไม่มีแฮก ค่อนข้างจะคุณภาพเอาเก็บของก่อน บอกตามตรงนะครับผมเพิ่งมาเล่นนะฮะถ้ามันกากยังไงก็ขออภัยนะฮะไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับเซิร์ฟนอกไหมนะครับ จริงจังนะเนี่ยจริงจังนะเนี่ยนะเก็บของแป๊บนะ อันนี้มันออกหรือว่ามันโดนยิงตายวะ โอ้โหทำไมยิงแรงจังเลยโหพร้อมเป็น Mockingjay อีกแล้วเนี่ย นี่แน่ โอ้โหยิงแรงมากครับผม ท่านผู้ชมครับเขายิงแรงมากๆเลยนะ ใช้ธนูเหี้ยอะไรวะ โอ้โห โอสเปียนอ้าวธนูหัวติด เล่นหกโอ้โอ้จ้าตาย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 เล่นสาม ผมต้องชนะ อ้าวไปไหนวะ ไปไหนวะ โอเคผมชนะได้เว้ยหรือเปล่า น่าจะใช่เว้ย ไม่เก่งแล้วอย่าเสือกนะฮะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น ค่อนข้างจะโหดกันนะผมเล่นต่อ แป๊บหนึ่ง ลงรูก่อน แมปมันคุ้นๆนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันคือเขาน่าจะสร้างเองหรือเปล่านะ มีไฟด้วยนะไม่เอา นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะรอผมก่อนผมกำลังไปนะฮะ <laughs> มันเหนื่อยแล้วไม่ใช่สุพรรณแล้วกูว่านะ โอ้พี่บ่าวนะพี่บ่าวไปไหนแล้วนะฮะ อันนั้นมันเหนือนะ นั่นนะนี่ไง ค่อนข้างที่จะโหดแล้วเซิร์ฟเป็นไรแหลกทำไม โอ้โหทำไมโหดจังเลย โอ้ทำไมเขาหนีทำไมเขาค่อนข้างที่จะโหดอ้าวเราตกไปแล้วทำไม ชุดค่อนข้างจะโหด โอ้ผมชนะ victory เฉยเลยนะไปเล่นมินิเกมอื่นดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นมินิเกมอื่นกันนะฮะ โอเคคนก็จะครบแล้วนะฮะ หลังจากที่หลับมานานแรมปีนะฮะเรามาทักทายกันก่อนครับหวัดดีนะฮะ หวัดดีหวัดดีหวัดดีชาวเซิร์ฟวัน มีใครรู้จัก เราบ้างนะฮะ เดี๋ยวกูโดนด่าวะเนี่ย นะมันคงไม่โดนด่าเนาะ เด็กค่อนข้างที่จะ ดี <laughs> โอเค นี่ ของค่อนข้างจะโหดพอใช้ได้อะไรบนหัว ปองเป้งปองเป้ง โอ้ทำไมดาบให้มาเยอะจังเลยนะฮะเผื่อไม่พอเหรอครับ เขียน knockback นะครับ knockback ทำไมเยอะจังเลยนะ นี่ แล้วก็เราก็จะต่อไปหาเขานะฮะ ซึ่งผมมีไอดอลพี่เบนนะฮะ เป็นไอดอล อุ๊ เหี้ยขนลุก <laughs> สะดุ้ง <laughs> พี่เบนทำไมทำอย่างนี้นะฮะตายห่าเลย เล่นใหม่เล่นใหม่ เป็นมินิเกมที่คิดถึงนะครับ แต่ไม่อยากกลับมา <laughs> ไม่พูดอย่างนั้นนะฮะล้อเล่นล้อเล่น นะ เรามาเล่นกันดู มีอะไรบ้อนะทำไมมัน ดูเหมือนเดิมนะ มันมีอะไรบ้างที่มันว่าคิวเวอร์อยากเล่น อ้าว ทำไม ผมขึ้นนี้ คืออะไร อ๋อมันเริ่มเล่นไปแล้วหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคครับกลับมาแล้วนะฮะก็เมื่อกี้นะฮะ คือมึงไม่มีเสียง งงๆแง่งๆอะไรสักอย่างนะฮะที่จะเตือนว่าเตียงกูไปแล้วนะฮะไม่มี <laughs> กูก็ไม่ชินเนี่ย โอเค ผมอยู่กับทีม อะไรเด็ก นี่ไงยูทูบเบอร์นะฮะเผื่อคนดังคนดังนะสีแดงหาสีแดงก่อน สีแดงยูทูบเบอร์โอ้โหผมอยู่กับยูทูบเบอร์เว้ยใครบ้าไม่รู้เหมือนกัน หรือคุณซีนะซีหรือเปล่านะ มีใครอะไม่รู้นะฮะไปเราไปกัน ผมก็ยังไม่เจอพี่เบนนะฮะสักวันผมคงเจอแหละนะครับแต่วันนี้ผมจะเล่นไปก่อนนะ <laughs> โอเคแล้วเตียงมันอยู่ไหนนะนี้ เตียงน่าอยู่ข้างบนนะฮะ แล้วกูออกมันไหม เกือบตก โอเค โอ้โหยูทูบเบอร์โอ้โหคนดัง นะ แป๊บนึง อะไรไอเอ็มควาย อะไรครับด่าอย่าด่าตัวเอง <laughs> กูเลยควายเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> กูเลยควายเลยเนี่ย <laughs> เอ๊ะทำไมมัน ดูลื่นๆ โอเค ครับไม่ได้เล่นนานนะฮะได้ข่าวว่าเมื่อวานมึงก็ live stream มานี่นานะฮะ <laughs> มันคือข้ออ้างนะฮะ เดี๋ยวจะพูดว่ากากครับมันดู กระจอกไป <laughs> โอเคครับเล่นกัน นี่ดิ ต่อไป ไปหนู คุณซีใช่ป่ะ โอ้คุณซีช่วงนี้ติดโอเวอร์วอตไม่ใช่เหรอ <laughs> มีแซวมีแซววีโดนด่าไป ฮะโอเค ไปแล้ว โอ้โหผมไปดิโอ้อาจับบัดอ่ะ ผีกระชากแข้งไว้นะฮะโอ้โหตอนนี้เมื่อกี้เกือบจะหล่อแล้วนะฮะไม่ทันจะหล่อนะฮะเมื่อมีอะไรมาสะดุดนะฮะ นะ คือมันกลับมาเว้ย เราต้อง ทุบทำไม จะไป ไอ้บ้า มึงหลบไปเลย มึงทุบอย่างนี้มันก็กระโดดลงมาได้เลย มึงคิดเหรอว่ามันจะต่อบล็อกเข้ามาทีละบล็อก นี่ดิมันต้องอย่างเงี้ยสิ รู้จักป่ะพระเอกเดี๋ยวกัน นี่ พระเอกมันมีใครสักคนอะมาฟาร์มของนะโดน <laughs> เพื่อนแย่งอยู่นะอยู่ทีม ไม่เปิดไม่ได้ โอเคมันมีอะไรให้วะ special มันคือปะยังนี่ โมโหนะฮะ นี่มันคือปะยังโอ้ดูหัวมาแล้ว ใครมาเนี่ย อู้หนึ่งเพื่อน จะแย่งขับพ้อง กูสาดมาแย่งทำไมเนี่ย แป๊บหนึ่งเผื่อมันมีของอะไรเห็นเลยโอ้โห ใครยิงนูใครยิงนู อย่าให้รู้อย่าให้รู้ แป๊บหนึ่ง โอ้โหลื่นวะตรงนี้ใครเทน้ำมันเลย โอ้เดี๋ยว ลืมกดชิป ย่องไปฮะตอนนี้เหมือนเด็กมาเล่น Minecraft ครั้งแรกนะฮะ ไม่เป็นไรเราต้องโชว์ฟอร์มโหดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปน้ำเงินกัน ลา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงมาว่ะ อุ้ม อ้าว ทำไม บังเอิญนะฮะมึงตกหลุมไปขนาดนั้นเลย ด่านนี้ค่อนข้างที่ใหญ่นะครับผมจำได้เว้ย มันใหญ่มากๆแล้วมันจะมีที่กลับบ้านใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมบล็อกเนี่ย มันบั๊กได้มันบั๊กได้ใช่ไหม ถ้ามันยังไม่นั่นนะแก้นะ คือบั๊กไม่ได้แล้วว่ะ ใช่ไหม มันบั๊กไม่ได้แล้วว่ะที่มันจะกลับบ้านได้นะเมื่อก่อน อ๋อมันเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วโอ้โห ไอ้บ้าเปลี่ยนทำไมเนี่ยมันไม่ได้บั๊กสักที โอเคผมจะใช้อันนั้นนะฮะไปเอาของตรงกลางแล้วก็กลับบ้านนะครับผม7 อันพอดี เธอมาได้ทันเวลาพอดี ผีหลอก <laughs> โจบอโดเนี่ย เยี่ยมยอด จะปั๊บปั๊บ แดงมาว่ะอุ้ยเดี๋ยวแดงมาเลยเดี๋ยว เอากูทีมสีแดง เวอร์นะฮะ มันสีอะไรเนี่ยสีแดงต่อไปสีเหลือง นายไม่คิดเหรอมันจะมีธนูนะครับ ที่จริง ผมชื่ออะไรดีวะ <laughs> มีการตั้งชื่อตัวเองด้วยนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะ มาให้ท่านผู้ชมตั้งดีวะ วันหนึ่งผมจะตามหาพี่เบนให้ได้นะฮะเบนโตคุงนะฮะใครเห็นพี่เบนนะฮะช่วยแคปแล้วก็มาลงเพจ RisibleHD หน่อยนะครับผมอยากรู้นะฮะ โอเค โอ้ไม่มีใครเนี่ย สีอะไรข้างล่าง ตำปูตำปูใช่ไหม ตำปูอยู่ข้างล่าง โอเคเราไปตำปูกัน ตำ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  โอ้ ฉันรู้ว่านายไม่มีธนูหรอก ไปละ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  ไม่มีที่ขุด ไม่มีที่ขุดไม่มีที่ขุดมันไม่ปิววะโอ้โห หรือว่าชมพูอะไรวะชมพูยังไม่ไป ผมสีอะไรวะสีแดงยังไม่ไป รอบนี้ ผมคิดว่า ผมต้องวิน นะในด่านนี้ โอ้ยจามปั๊ม น้ำเงินด้วยนาย โอ้โหมีธนูด้วย นั่นสีอะไร นั่นน้ำเงินนะ แล้วข้างล่างแล้วไม่เอาที่กลับบ้านมาเนี่ยเยี่ยมยอด ขอเถอะน้ำเงินครับน้ำเงินครับพี่ครับผมไม่ได้ไปตีฐานพี่เลยครับผม ขอนะครับมึงอย่ายิงกูครับกูจะยิงกูจะไปฐานน้ำเงินครับ โอ้ต่อหน้าต่อตาไปละ โอ้ขึ้นไม่ได้ โอ้ไปละกลับบ้านกลับบ้านกัน ไม่ตามมา ไม่ตามมา เงียบๆท่านผู้ชม เดี๋ยวคนรู้เดี๋ยวคนรู้ เดี๋ยวคนจะรู้กัน อ๋อ ช่วยอะไรได้บ้างไม่ได้สักอย่างนะฮะ น้ำเงินไปแล้วทำไมแดงโหดงี้ นะเหลือแดงกับดำนะฮะตอนนี้ ค่อนข้างจะโหดทั้งคู่นะครับ สูสีเข้มข้นนะครับ พูดเหมือนกาแฟนะฮะ แกเราไม่เอาอะไรไปแค่นี้นะฮะตัวเปล่า เคยเห็นผมฟาร์มของไหมไม่เคยนะฮะไม่ฟาร์ม <laughs> ถ้าฟาร์มปุ๊บกูจะเกรียนไม่ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกรียนไปถ้าตายไปปุ๊บเนี่ยโอ้โห จะได้นะฮะ ไม่ต่อไปไหน อันนี้คือความทะเยอทะยานของเจ้าชายที่จะไปช่วยเจ้าหญิง นะครับ แล้วเจ้าหญิงก็ ยืน ทำหน้า นะฮะรอเจ้าชายมารับนะครับ ซึ่งขยับแล้วนะฮะ โดนตีตายแน่นะเจ้าชายอู้ เรียบร้อย เดี๋ยว ตอนนี้พระเอกมาแล้ว ตีดีตีดีตีดีนั่นแหละนั่นแหละแหละ ตีไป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  โอเคเยี่ยม ดี อ่ะฟาร์มของกันฟาร์มอาหาร โอเค กินอาหารไป ผมว่าทีมเราค่อนข้างจะโหดนะฮะชนะแน่นอน 100% ทีมค่อนข้าง น้ำเงินไปฐาน ทำหน้าแป๊บ ช่วยเพื่อนก่อนดิน้ำเงินไปฐานอะ ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนรอเราก่อน มาแล้วนะ ตายยังวะน่าจะตายแล้ว <laughs> หรือไม่ตายเว้ยน้ำเงินมันมีหนึ่งสีอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อนเชิบเชิบ โอ้โหกูนี้หนีละกูนี้ไปละ <laughs> ฐานกูไปแล้วกูนี้ไปแล้วไปฟาร์มของก่อน โอเคน้ำเงินค่อนข้างจะโหดแล้วนะ ฟาร์มของเป๊ป อู้ ผีหลอก โอเคผมว่าผมควรที่จะทำธนูไว้ก่อนนะ ถึงเวลานี้ เราควรที่จะต้องฟาร์มของแล้วนะฮะถ้าไม่ฟาร์มมึงตายห่านะครับ น่ากลัวน้ำเงินว่ะ มึงจะมาบุกมาเนี่ย หูเหล็กมันมีหนักเยอะนะ โหเยอะๆๆอะไรก็ได้นะที่มันใส่ได้ไปก่อน มึงไปหวังโหดอะไรมากมาย <laughs> หวังโหดไปมึงก็ตายห่านะ เราต้องมาทำชีวิตด้วยตนเอง มันยิ่ง ทรหดใจยิ่งนัก เราเหลือ คนดังอยู่อีกหนึ่งคนนะครับนั่นใครเอ่ย โอ้คนดัง ยูทูบเบอร์ใครไม่รู้นะ <laughs> โอเคเล่นต่อ น้ำมันน้ำเงินนี่ มันมีหนูมันมีหนูมันมีหนูน้ำเงินพี่มึงไงตาบอดสีเลยนี่มันสีส้ม เพื่อนไม่ไม่ใช่เพื่อนนะ เดี๋ยว นี่ใครเนี่ยเขาเพื่อน อ๋อนั่นไม่ใช่เพื่อนเนาะสีชมพูกูหลงทีม <laughs> ทีมมันใกล้เคียงเนี่ยอ๋อแล้วก็ไม่บอกเมื่อกี้กูยิงธนูมึงก็ดับแล้วเนี่ย ไอ้ห่า หน้ากูบอดสีเนี่ย มึงกลัวเหี้ยอะไร กูก็สีมึงเนี่ยแหละ โอเคเราต้องซุ่มรอเราเป็นสาย sniper นะครับที่มั่น ค่อนข้างที่จะโหดด้วยนะครับ มันโหดอะ สีส้มมันโหดอะ sniper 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 ที่ดีล็อกเป้ายิงเอาไม่โดน sniper ที่ยิงยิงเป้า ล็อกเป้ายิง ล็อกเป้าแล้วยิงไม่โดนว่ะโอ้โหรอบนี้ผมพลาดได้ไงเนี่ย มันคือความ นะฮะ ทุกทีมมันจะโดนไหมนะฮะทุกทีมจะฟลุกโดนนะ <laughs> ไม่ใช่ความสามารถกูหรอกนะฮะทุกทีมจะฟลุกโดนนะครับ โอเคมันเกิดอาการชำแหละกันแล้วนะฮะกับสีอะไรไม่รู้สักอย่างนะ อุ้ยมันกลับมาฐานได้เว้ยผมลืม ที่กลับฐานที่กลับฐาน อันนี้มึงไม่คิดเดี๋ยวฟาร์มของเหรอฟาร์มแล้วเราจะไปบวกกันเพื่อน นายต้องรอดสิ ฉันเชื่อว่านายต้องรอดนะเดี๋ยว sniper ที่ดีมาอีกรอบนึง มันจะใช้ที่กลับฐานไหมวะ มันจะเดินมันใช้ที่กลับฐานวะ เฮ้ยมันยังอยู่ ผมเชื่อว่า ผมจะคิวมันได้ มันคือโอกาสเดี๋ยวผีหลอก <laughs> โอกาสสุดท้ายนะฮะที่ผมจะต้องคิวมันได้ ต้องคิวมันได้สิไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ ไม่โดนได้ไงวะโอ้โห ถ้ามีฝีมือก็ตกไปอย่างนี้นะฮะ ไม่น่าเชื่อจริงๆ ทำยังไงก็ได้เราก็บุกมันไม่ได้ดีเว้ย ไม่มีสเต็งเลยวะดูกัน สเต็งมีสเต็งด้วย เอา ของไม่พออีก สุดยอดนะมีอัพทองไหมไม่มีไม่น่าจะมีนะครับ <laughs> มันเอ็กอ แป๊บหนึ่ง มีอะไรให้กูเล่นอีก มันน่าจะมีอะไรให้เล่นนะ โอเคเราจะไปบุกกันเพื่อน วันนี้ เอาเพื่อนยังไม่ตายไหม เมื่อไหนวะ เพื่อนผีหลอกกูมาเนี่ยเพื่อนไปไหนวะ เพื่อน <laughs> ไปไหนวะเมื่อกี้มันอยู่กับเรา สงสัยไปแล้วนะฮะช่างมันเถอะ เราก็ควรที่จะเตรียมบวก <gasps> <gasps> อุปสรรคครั้งใหญ่ เอ้ยทำไมมึงไม่ล่วงวะเดี๋ยว ไอ้เฮ้มึงแฮกหรือเปล่า ทำไมมึงไม่ล่วงอ่ะ เฮ้ยทำไมมึงไม่ล่วงอ่ะมึงแฮกอ่ะไอ้ห่า ไอ้เฮ้มึงแฮก แล้วกูจะชนะมันยังไงเนี่ย ยิงจนตายอ่ะ ไอ้เฮ้มึงแฮกอ่ะนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ได้คุณภาพอย่างยิ่งโอ๊ะ ไอ้เหี้ยกูเงือบ เดี๋ยวกูทำอะไรไม่ถูก กูฆ่าแฮกได้ <laughs> โอเคครับก็นะฮะ เดี๋ยวใครชอบก็คอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวถ้ายังไงนะฮะผมก็จะมาเล่นใหม่ก็แล้วกันนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปอะไรนะฮะก็เตรียมนะก็เตรียมนะครับดูกันเอาเองนะครับบ๊ายบายนะฮะ เดี๋ยว stun กับแฮกนะครับลืมคอนเซปต์นะครับพี่เบนนะครับ EP นี้ก็ยังไม่เจอนะครับเราไปตามหา EP หน้ากันแล้วกันนะครับผม บาย